เรามาอ่านกันตรงนี้นะคะบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดโยชูวานะคะ บอกว่าเพียงแต่เข้มแข็งและกล้าหาญยิ่งเถิด พระเจ้าพูดหลายครั้งนะว่าต้องเข้มแข็งและกล้าหาญระวังที่จะทำตามพระราชบัญญัติทั้งหมดซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของเราได้บัญชาเจ้าไว้อย่าหลีกเลี่ยงจากพระราชบัญญัติไปทางขวาเอ้ยทางขวาและทางซ้ายเพื่อเจ้าจะได้ไปในถิ่นฐานใดท่านเจ้าจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี แสดงว่าต้องเดินตรงไปใช่ไหม ไม่ใช่เบี้ยวไปทางนี้นิดนึงเอาเถอะนะพระเจ้าขอสายหนึ่งวัน <laughs> แล้วก็บอกพระเจ้าลูกขอโทษที่สายไปนะแหมพระเจ้าก็ต้องเข้าใจรถมันก็ติดอย่างนี้แหละ นะอ่าแล้วพระเจ้าเข้าใจไหม ก็ตื่นสายเมื่อคืนนี้ดูหนัง ดูหนังซีรีส์ พระเจ้าว่าไงเจ้าไม่ได้เตรียมตัวมาให้แก่เราเลย เจ้าเต็มไปด้วยยาพิษอยู่ในใจของเจ้าและจะมานมัสการไม่อินสักทีหนึ่งพระเจ้าทำไมลูกไม่อินเลยก็คุณกินอะไรเข้าไปล่ะ ถ้าคุณกินของหวานถึงเวลาก็ไม่หิวข้าวใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นวันคืนวันเสาร์เราต้องอินกับพระเจ้าเพื่อเตรียมตัวที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าในวันอาทิตย์เอเมนไหมนะคะเราต้องอย่างนั้นจริงๆค่ะไม่ได้พูดเล่นเลยและเราจะทำให้บรรยากาศในการเจิมลงมาและเราจะเห็นอัศจรรย์และการฟื้นฟูเกิดขึ้นในคริสตจักร เราทุกคนมีส่วนทั้งสิ้นนะคะศิษยาภิบาลคนเดียว ลากไปไม่ไหวแล้วค่ะ นะ เอาข้อที่แปดแบบว่าไงอ่านด้วยกันค่ะ อย่าให้หนังสือพระคัมภีร์นี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่เจ้าจง ตรึกตรอง ตามนั้นตามนั้นตามที่อ่านทั้งกลางวันและกลางคืนโอ้ยอ่านไปสามรอบแล้วนะพระคัมภีร์เนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย คุณตรึกตรองไหม คุณตรึกตรองอะไรหนังที่ดูตรึกตรอง พระเอกคนนี้นี่นะมันจะเป็นยังไงนะ เราตรึกตรองอะไร ฮะ เราชอบเอาเรื่องหลอกลวงมาตรึกตรอง แต่เราไม่ตรึกตรองพระคัมภีร์ สัญญาของพระเจ้าเอามาคิดค่ะใคร่ครวญคิดทำไมพระองค์ถึงพูดอย่างนี้และทำไมเราถึงไม่ได้นะคะ เพื่ออะไรเมื่อเราตรึกตรองเพื่ออะไรเพื่อเราจะระวังทำตามข้อความอ่านรู้หมดหลัก แต่ไม่ทำ <laughs> ได้ไหม ก็ไม่ได้เราก็เลยไม่ได้รับพระพรเราจะได้รับพระพรเมื่อเราคิดใคร่ครวญจนเข้ามาเป็นอาหารชีวิตของเราและเราก็จะเหมือนพระเยซูมากขึ้นเรากินไขมัน ตัวก็อ้วนใช่ไหมเนี่ยเหมือนอัดสบตอนนี้นะคะกินข้าวเหนียวเยอะ แล้วก็เป็นไงคะถ้าเรากินอะไรมันก็จะออกมาเป็นอย่างนั้นถ้าเรากินพระคัมภีร์เยอะเราก็จะเหมือนพระเจ้าเยอะและถ้าเราเหมือนพระเจ้าเยอะเราพูดอะไรเราก็จะเหมือนพระเจ้าพูดใช่ไหมเราคิดอะไรเราก็เหมือนพระเจ้าคิดใช่ไหมเราได้รับพระพรไหมแน่นอนที่สุดเราต้องเหมือนพระเจ้าเราถึงได้เป็นลูกพระเจ้าไงและเราจะได้รับทุกอย่างที่พระสัญญาของพระเจ้าบอกเอเมนไหมคะเพราะงั้นการที่อ่านพระคัมภีร์ต้องคิดคิดไปคิดมานะคะ แล้วไม่ต้องไปดูหนังถ้าดูหนังแล้วเรามัวแต่คิดเรื่องหนังเพราะระหว่างที่เรากำลังคิดพระคัมภีร์เฮ้ย หนังเรื่องนี้มาเดี๋ยวขอดูก่อนนะพระเจ้า <laughs> ไม่ได้นะคะเราต้องตัดสินใจที่จะเลือกพระเจ้านะคะ